สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง เอ็ม ศักดิ์สิทธิ์จูพิพิธกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับเอ็มวันนี้ที่เนินกุ่มบางกระทุ่มพิษณุโลก วันนี้ก็จะมา ขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วยนะครับที่เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ในช่องเอ็มศักดิ์สิทธิ์จูพิพิธนะครับ ตอนนี้เอ็ม มีผู้ติดตาม 1,000 ครบ 1,500 คนแล้วนะครับต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ครบ 1,500 คนแล้วต้องขอขอบคุณ ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาร้องเพลงชื่อเพลงว่าขอบคุณนะครับเนาะลองฟังกันดูนะครับเนาะเป็นเพลงสั้นๆขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เอ็มนี้ขอขอบคุณ จริงๆที่เข้ามาให้กำลังใจ ทุกคำคอมเมนต์ใต้คลิป ที่ส่งมา เปิดอ่านและตอบกลับไป ว่าขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ช่องเอ็มศักดิ์สิทธิ์จูพิพิธ ขอขอบคุณ ขอบคุณทุกคำคอมเมนต์ใต้คลิป ที่ส่งมา เปิดอ่านและตอบกลับไป ว่าขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ช่องเอ็มศักดิ์สิทธิ์จูพิพิธ ขอขอบคุณ ขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเนาะตอนนี้เอ็มก็ครบ 1,500 คนแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเราก็จะลงคลิปกันเรื่อยๆนะครับเนาะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ